สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวหน่องคือเก่าครับโค้งสุดท้ายครับเจ้ผ้าแดงครับงวดวันที่สิบหกธันวาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเจ้ผ้าแดงครับเพิ่นซื้องวดนี้เพิ่นซื้อแค่สองตัวครับเลขสามหางเอ้ยเลขสามโตเพิ่นซื้อแค่สองหางครับงวดนี้ เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนั่นแหละ แต่ว่า เพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยสิซื้อเอาแค่เลขสองตัวนี่ เพิ่นว่าเพิ่นอัดไว้หลายนำ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ค่อนข้างจะเบิดหลายบาท เพิ่นว่าเพิ่นลงทุน เกือบ จะได้ล่ะ แต่เพิ่นบ่บอกเพิ่นว่าว่า หลายอยู่บ่าวหน่องหลายเติบอยู่ ฟังไว้เด้อครับเด้อเพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นผ้าแดง ผ้าแดงมาบอกเลขเพิ่นแต่ว่า เลขสองข้าง เลขมันบ่คือกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ เบิ่งข้างหนึ่ง สิเป็นอีกตัวหนึ่งเบิ่งข้างหนึ่งสิเป็นอีกตัวหนึ่ง เพิ่นบอกว่า เลขลอยมาเลยว่าซั่น ผ้าแดงลอยมาอยู่ต่อหน้าเลยเพิ่นว่า แล้วก็ เบิ่ง แล้วก็บัดนี้เลขลอยมาหาเราเราก็เลยจับเบิ่ง แล้วก็พลิกเบิ่งแล้วก็เบิ่งหน้าหนึ่ง มันก็เป็นเลขอีกตัวหนึ่งแล้ววะพลิกอีกหน้าหนึ่งมันก็เป็นเลขอีกตัวหนึ่ง เพื่อเลยว่าลองพิจารณาเอาเจ้สิซื้อเอาแค่สองหางนี่แหละแล้วก็แตกสองตัวเอานำผู้ใดสิแตกสองตัวก็แตกเอา เราบ่แตกให้เราว่าให้ให้แตกกันเอาเอง แต่ของเพิ่นน่ะเพิ่นซื้อทั้งสามตัวแล้วก็ซื้อทั้งสองตัว เพิ่นว่าลองเบิ่ง ตั้งแต่ พุ่นมากะเพิ่งมาฝันนี่ล่ะเราว่า จังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขเจ้ผ้าแดงครับเพิ่นให้มาสองหาง หน้าแรกที่เพิ่นเห็นก็คือ หกเจ็ดเก้า นี่คือหน้าแรกที่เพิ่นเห็นและพีกหน้าที่สอง หกห้าเก้า เพิ่นว่าลองเบิ่งลองพิจารณาเอา แตกสองตัวเอาเพิ่นว่า ลองเด้อเลขเจ้ผ้าแดงครับโค้งสุดท้ายครับงวดวันที่สิบหกธันวาหกเจ็ด บ่าวหน่องเพิ่นให้มาบ่าวหน่องเอามาเว้าสู่ฟังก็อยากให้ทุกคนได้มีโชคนะครับเนาะ จังใดก็ลองพิจารณาเอาคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาให้มีโชคไปครับเจ้ผ้าแดงคนครับงวดวันที่สิบหกส่งท้ายปี หกเจ็ดเก้าแล้วก็หกห้าเก้า เพิ่นว่าเพิ่นฝัน มื้อเช้าเพิ่นก็จุดธูป เพิ่นไลน์มาบอกบ่าวหน่องแต่เช้า มื้อนี้เจ จุดธูปสามสิบหกดอกปักกลางแจ้งเลยบ่าวหน่องคือบ่าวหน่องเคยบอกเพิ่นว่าสิคือบ่าวหน่องเคยบอกคือบ่าวหน่องเคยเฮ็ด เพิ่นว่าสินะลองเบิ่งลองเปิดโชคเปิดดวงเพิ่นว่าสินะขอขมาพระแม่ธรณีเพื่อจะเปิดประตูโชคเปิดประตูดวง นะมันก็เป็นความเชื่อของไผของมัน บ่าวหน่องก็เฮ็ดของบ่าวหน่องอยู่ประจำจุดธูปสามสิบหกดอก อยู่ หน้าบ้าน กลางแจ้งนะ อ่ะ อย่างใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้มีโชคครับ ก็ลองเบิ่งน้ำเจผาแดง โค้งสุดท้ายอาจารย์นิรนาม เดี๋ยวสิบอกในคลิปนี้ล่ะ พอเรามักเด้อ พอเรามักเลขมักพอเรา คล้ายกัน กับเลขเจผาแดงครับก็เลยเสียมาบอกในคลิปเดียวกัน เลขที่พอเรามักก็คือ หกเจ็ดเก้า แล้วก็ ห้าหกเก้า อันนี้คือเลขอาจารย์นิรนามเรามัก บ่าวหน่องสิบ่แปลเลขเราลงเด้อ ก็ ไอ้เว้าเอาหรือสิแปลอยู่บ่ แปลกันไดเนาะ ก็ก็ลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่งอันนี้คือเลขของอาจารย์นิรนามครับโค้งสุดท้าย ก็เลขมาตรงกันคล้ายกัน แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็สิมามันสิมาในสามโตหรือมาในหกโตนี่ก็ก็ถือว่ามาก็ถือว่าเข้า แต่พอเรามักเราก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังแล้วก็ แปดศูนย์ แปดศูนย์นี่คือ อายุพอเรา แปดศูนย์ แปดหนึ่ง นี่แหละประมาณนี้อันนี้คืออายุพอเราเอามาบอกสู่ฟัง อ่าจังใดก็ลองพิจารณามาครับเด้อเลขเจผาแดงครับงวดวันที่สิบหกธันวาส่งท้ายปีครับเฮามารับโชคใหญ่ไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเด้อเดี๋ยว กุละ มื้อวันที่สิบหกหลังเลขออกเฮาก็จังมาทักทายกันอีกเทื่อนึงบ่าวหน่องก็สิลงเลขสรุป เลขของ ฝั่งลาวกับเลขเมืองเขมร บ่ทันเห็น คือสิบ่มา ถ้ามา ถ้าลงคลิปบ่ทันบ่าวหน่องสิลงไว้ในช่องชุมชนเด้อ เขากดเข้าไปเบิ่งในช่องชุมชน ถ้าบ่าวหน่องได้เลขมาบ่าวหน่องสิเอาลงในหันไว้ เพราะว่าถ้าลงคลิปก็คงสิบ่ทัน ย่านบ่ทันนะ อ่ะจังใดก็ลอง คิดพิจารณาเอา งวดวันที่สิบหกธันวาเลขของผู้ใดมักของผู้ใดก็ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเอาเด้อ แล้วก็ เลขของบ่าวหน่องเดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปให้อีกเทื่อนึงเดี๋ยวบ่าวหน่องเบิ่งก่อนว่าบ่าวหน่องสิ ซื้อตัวใดเนี่ยเดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปให้นะครับเนาะแต่ผู้ใดได้เบิ่งเลขต่องวดของบ่าวหน่องก็คงจะเห็น ทั้งเลขต่องวด เลขธูปปู่ แล้วก็ เลขธูปตะไคร้เนาะ แล้วก็เลขทะเบียนรถ ผู้ใดเห็นก็คงสิ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็คงจะเห็นแต่ถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็ ย้อนมาเบิ่งหรือบ่าวหน่องสิสรุปให้เบิ่งอีก ถ่ายถ่ายงวดก็ได้ นะครับเนาะอ่าจังใดก็ลองพิจารณาครับเด้อเลขเจผาแดงครับ หกเจ็ดเก้า กับหกห้าเก้าสองหางเน้นๆตัวละ ครึ่งหมื่นแล้วว่าตัวละครึ่งหมื่น นะเพิ่นมักของเพิ่น แล้วก็เลขสองโตอีก แล้วว่างวดนี้ที่ทุ่มใส่ สองหางนี่ล่ะ ถือกระถือ บ่ถือก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเรา ได้โชคตั้งแต่เพื่อนบ้านงวดว่างหัน เพิ่นก็เลยเอามาอัดตัวนี้เพิ่นว่า อ่ะก็ลองเบิ่งเด้อ บ่าวน้องก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่น ฝันมื้อใดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบอกแค่ว่าซื้อเอาโค้งสุดท้ายนี่ล่ะเราว่า อ่าจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดจังไดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเนาะช่องบ่าวหน่องมันก็เป็นเพียงแนวทาง ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักก็ พิจารณาเอานะครับเนาะ หวังว่างวดนี้เฮาสิได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้าน ซื้อเลขตามกำลังนะครับ ซื้อหวยซื้อเลขตามกำลังเฮา เฮาบ่ต้องไป แข่งกับไผ เพราะว่าต้นทุนของแต่ละคนบ่คือกัน นะครับเนาะต้นทุนของแต่ละคนบ่คือกัน ก็ ผู้ใดมัก ก็ซื้อเอาหลายๆ ถ้าผู้ใดมีเงินหลายก็ซื้อหลายเอาผู้ใดมีเงินหน่อยก็ซื้อตามกำลังพอได้ลุ้นบ่าวน้องก็ซื้อพอได้ลุ้นครับ บ่าวน้องก็บ่ได้ซื้อหลายดอกบ่าวน้องก็ซื้อพอได้ลุ้น เพราะว่า ค่าใช้จ่ายเนาะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลายบ่าวน้องก็เลย เอาพอได้ลุ้นซื่อๆอ่ะมา สรุปเลขเจผาแดงอีกรอบนึงครับผม หกเจ็ดเก้า กับห้าหกห้าเก้า หกเจ็ดเก้าหกห้าเก้านี่คือเลขเจผาแดงครับ งวดวันที่สิบหกส่งท้ายปีเพิ่นว่า เฮามารับโชคไปนำกันเบาเพิ่นว่า เลขมันออกวันจันทร์เนาะ เลขมันออกวันจันทร์ถ้า บ่มาไทย ก็สิตามเพื่อนบ้านอีกคือเก่า ก็บ่แน่เด้อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคน เฮามารับโชคไปนำกันหกเจ็ดเก้า หกห้าเก้าเจ้ผ้าแดงครับผมสวัสดีครับ